เป็นที่รู้กันดีว่าลิซ่าแบล็คพิงค์คือซูเปอร์สตาร์ชาวไทย ที่มียอดไลค์อินสตาแกรมถล่มทลายในทุกโพสต์ แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากลิซ่าแล้ว ยังมีคนดังชาวไทยอีกหลายคนที่มียอดไลค์ทะลุหนึ่งล้านมาดูกันว่ามีใครบ้างที่น่าจับตามองในโลกโซเชียล คนดังไทยในเกาหลีที่ยอดไลค์ IG ทะลุล้าน นอกจากลิซ่าแล้วคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงแดนกิมจิ และมียอดไลค์อินสตาแกรมเกินหนึ่งล้านได้แก่ หนึ่ง แคนนี่ ชิคิต สมาชิกวง Baby Monster น้องเล็กคนเก่งจาก Baby Monster ที่มาแรงสุดๆ ยอดไลค์ของแคนนี่พุ่งทะลุหนึ่งล้านเกือบทุกรูปมีบางโพสต์ที่ยอดไลค์อาจจะอยู่ที่ แปดแสน เก้าแสน แต่ก็ถือว่าสูงมากสำหรับศิลปินหน้าใหม่ สอง ภริตา เฟริเท สมาชิกวง Baby Monster อีกหนึ่งสาวไทยจากวง Baby Monster ที่ไม่แพ้กันยอดไลค์ของภริตาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน หนึ่งล้านถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ดาราไทยยอดไลค์ IG ทะลุล้าน สำหรับคนดังในวงการบันเทิงไทย ก็มีหลายคนที่มียอดไลค์พุ่งสูงเช่นกัน โดยชาวเน็ตแพนทิปได้รวบรวมรวบรวมได้ดังนี้ ฟรีนสโรชา นักแสดงสาวสุดฮอตที่มาแรงมากๆในขณะนี้ยอดไลค์ในแต่ละโพสต์ของฟรีนทะลุหนึ่งถึงสามล้านเกือบทุกโพสต์และคอมเมนต์ยังหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนอีกด้วย แสดงให้เห็นถึงความนิยมอย่างล้นหลาม หลิงหลิงคอง นักแสดงสาวที่กำลังเป็นที่จับตาอย่างมากด้วยผลงานที่โดดเด่น และความน่ารักเป็นธรรมชาติทำให้เธอมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และมียอดหลายๆโพสต์ที่ทะลุหลักล้านไปแล้ว ออมกรพัฒน์อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มาแรงไม่แพ้กันด้วยฝีมือการแสดง และเสน่ห์เฉพาะตัวทำให้ออมเป็นที่นิยมในหมู่แฟนๆยอดไลค์ในอินสตาแกรมของเธอก็พุ่งสูงอย่างก้าวกระโดด และมีหลายโพสต์ที่ทะลุหลักล้านเช่นกัน นอกจากนั้นยังมีรายชื่อของเบกกี้รีเบคก้า และอิงฟ้าวราหามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ด้วยเช่นกัน ใครที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันยอดไลค์ให้คนดังที่คุณชื่นชอบก็สามารถเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขากันได้เลย